สวัสดีครับ วันนี้ผมมีพระบ้านพระเครื่องมาลงคลิปแนะนำแบ่งปันเพื่อนๆราคาหลักร้อยเหมือนเดิมนะครับเป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับ เหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะครับ90 ปีจักรพรรดิแห่งเหรียญออกปี 2559 นะครับออกวัดโดยตรงนะนี่ก็ครบรอบ 90 ปีนะครับของเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับสุดยอดเหรียญของเมืองไทยเลยนะครับ ดูกล่องนะครับมาพร้อมกล่องสวยๆเลยนะครับคือพิถีพิถันนะครับแล้วก็ละเอียดมากในการจัดสร้างนะ ทำออกมาได้สวยงามนะครับ นี่องค์นี้จะเนื้อทองแดงรมดำนะครับหน้ากล่องก็จะเขียนสมทบทุนบุญนิธิ พระโบราณคณิสรนะครับก็เราคุ้นหูอยู่แล้วนะครับชื่อดังอยู่แล้วหลวงพ่อเฉลิมวัดพญาติการามนะครับจังหวัดนครศรีอยุธยา นี่สวยๆนะครับจะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะ นี่เดิมๆเลยออกวัดตอนออกวัดนี่จะประมาณจองน่าจะประมาณ200นะประมาณนี้นะครับเนื้อทองแดงรมดำองค์นี้นะครับเผื่อใครสนใจนะมีองค์เดียวเลยนะครับมาพร้อมกล่องสวยๆเลี่ยมขึ้นคอได้นะครับ องค์นี้ผมเปิดไว้260 บาทรวมส่งนะครับก็ตกค่าพระ210 บาทค่าจัดส่ง50 บาทนะ นี่ด้านหน้าก็จะเป็น หลวงพ่อกลั่นนะครับนั่งเต็มองค์นะครับก็ถอดแบบมาจากรุ่นแรกเลยสวยงามเดิมๆไม่ผ่านการใช้นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นหลวงพ่ออั้นวัดพระญาตินะครับแล้วก็จะมียิงเลเซอร์ run number นะครับองค์นี้จะ573นะครับเลข3หลักนะครับเราจะมีตอกโค้ดด้วยนะ ตอกโค้ดกันการปลอมแปลงนะครับเป็นโค้ดเสี้ยวพระจันทร์แบบนี้ นี่เดิมๆสวยๆเลยนะครับ260รวมส่ง สายอยุธยานะครับเดี๋ยวผมส่องรายละเอียดให้เพื่อนพิจารณานะครับดูให้ชอบก่อนปิดนะครับ เดิมๆสวยๆนะครับก็ สุดยอดตามชื่อรุ่นนะครับจักรพรรดิแห่งเหรียญนะครับหลวงพ่อกลั่น นี่ดูรายละเอียดแบบนี้ พิมพ์เหมือนจะตื้นนะครับแต่ว่าคมมากนะ เนี่ยดูรูปเหมือนหลวงพ่อกลั่นนั่งเต็มองค์เม็ดตาแบบนี้เห็นไหมครับคมมาก เนี่ยเหมือนตื้นแต่ว่าคมนะถ้าเอียงดูเราจะเห็นลายเส้นแบบนี้คมๆเลย แล้วรมดำเดิมๆนะครับดูนิ้วมือหลวงพ่อแบบเนี้ย เดี๋ยวซูมให้เพื่อนๆเห็นนะครับ เห็นไหม นี่สายประคตริ้วจีวร ใบหน้าหลวงพ่อนี้ติดคมชัดนะครับ เนี่ยลองตาลึกเม็ดตาคมแบบเนี้ย พื้นเหรียญตึงนะครับ ข้างบนก็จะมีพศกำกับนะครับ 2559 เม็ดไข่ปลาเรียงนะครับเรียงคมกลมชัดแบบนี้ รายละเอียดเยอะนะครับก็ตามเอกลักษณ์เหรียญหลวงพ่อกลั่นอยู่แล้วนะครับสวยงามแล้วก็จะเขียน หลวงพ่ออุปชานะครับ กลั่น วัดพระญาติแบบนี้ นี่ สวยเดิมนะครับสวยเดิมออกวัดโดยตรง นี่ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่ออั้นวัดพระญาตินะครับสองเกจิดังอยู่ในเหรียญเดียวเลยนะครับ ข้างบนก็จะเขียนที่ระลึก90 ปี จักรพรรดิแห่งเหรียญนะครับ เห็นไหมเราดูเส้นสายฝนตามพื้นเหรียญแบบนี้ คมมากนะครับ เนี่ยเราดูพิมพ์ใบหน้าหลวงพ่ออั้นนะเห็นไหม คมๆนะครับเส้นขอบตาเม็ดตาแบบเนี้ย สวยเดิมคลาสสิกไปเลี่ยมได้นะครับเลี่ยมขึ้นคอได้ สายเหนียวอยุธยาอยู่แล้วนะครับ เลข run number 573เราดูโค้ดนะครับโค้ดเป็นเสี้ยวพระจันทร์นะครับโค้ดพระจันทร์แบบเนี้ย ติดเต็มนะครับตอกมาเห็นไหมรอยตอกชัดเจนคมๆแบบเนี้ย นี่ก็หยิบมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับลักษณะหูเหรียญเรียบร้อยนะ ปิ้นนิดนึงสวยๆตัดคมๆนะครับเข้าเกือบสุดแล้วก็ขาดนะ260นะครับใครสนใจก็ add ID LINE ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับก็เป็นพระเครื่องน่าเก็บนะครับเมืองอยุธยานะครับหลวงพ่อกลั่นเรารู้จักกันอยู่แล้วนะครับสายพระเครื่องนะครับเกจิดังนะครับถ้ารุ่นแรกของท่านก็ราคาสูงมากนะครับเป็นล้านเลยนะครับก็สมกับชื่อนะครับจักรพรรดิแห่งเหรียญ นี่ ก็หยิบมาลงคลิปแนะนำแบ่งปันนะครับมาพร้อมกล่องนะ โอเคครับคลิปนี้ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับเหรียญหลวงพ่อกลั่นปี 2559 นะครับ 90 ปีจักรพรรดิแห่งเหรียญ ใครสนใจก็ inbox ขอข้อมูลได้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะนำพระบ้านพระเครื่องมาลงคลิปแนะนำแบ่งปันเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับโอเคครับ คลิปนี้ก็แนะนำเพื่อนๆได้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ